สวัสดีครับ วันนี้อู่ เจ ซี Modify Service นะครับ จะมา บอกวิธี การเปลี่ยนโช้คหรือช่วงล่าง โช้คที่จะใส่จะเป็นตัว Monroe ดี โอ Spectrum ตัวนี้ คุณภาพก็คือการใช้งานค่อนข้างที่จะโอเคนะ ตัวนี้ก็คือใส่มา เยอะพอสมควร อ่า จะมาดู โช้ค ที่เราจะถอดออก โช้คที่จะถอดออก โช้ค มันมีการรั่วซึมแล้ว อ่าลักษณะการรั่ว ก็คือ ไม่เด้ง ไม่เด้งเวลาเข้าโค้งก็ ไม่นิ่มนวล เนาะ เอามาดูเทสโช้คนะครับโช้คหน้ายุบลงเอง ไม่เด้งโช้คหน้าเสื่อมสภาพ ลองกดดูอ่ะกดดูไม่มีการเด้งขึ้น เอา เอาลองมาดูช่วงล่างนะครับตอนนี้กำลังจะโยกล้อดูเอาลองโยกดู ลูกหมากตัวนี้มันดังแก๊ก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  แล้วก็ลูกหมากแขนแหลกตัวนี้ก็ดังดูนะครับฟังเสียง แขนแหลกตัวนี้ หลวม ลูกหมากตัวนี้หลวม ลูกหมากปีกนกล่าง เอามาดูนะครับเพลาข้างหน้าซ้าย
ขวา
เอาหน้าขวา เอามาเริ่มดูกันนะครับ ส่วนของเพลาขับที่มีปัญหาอยู่
อ่ายังเป็นข้าง ข้างขวาเส้นยาวนะครับ แค่ดึงกับมือก็มีเสียงแล้วฟังเสียงดู หัวนอกมันใช้ไม่ได้อย่างนี้เวลาเลี้ยวมันก็จะมีเสียงกัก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  ก็ถือว่าหัวเพลาเสีย
หัวเพลา หัวเพลาฝั่งหน้าขวาเสีย ซ่อมไม่ได้นะครับ อาการนี้ต้องเปลี่ยน
ถ้า ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเปลี่ยนทั้งเส้นเพราะว่ามันจะมาทั้งยางหุ้มเพลาเลย มาทั้งยางหุ้มเพลานี่ทั้งทั้งเส้นเลย
อ่า โอเค
เปรียบเทียบกับอันนี้ ข้างซ้ายข้างซ้าย
ข้างซ้ายไม่มีเสียง
เวลาโยกจะไม่มีเสียง
ลองเปรียบเทียบกันดู
นะ
อ่าลองลองเอาเคาะลงกับพื้นดูก็รู้ เคาะลงกับพื้น อ่ามีเสียง ของช่วงล่างก็จะมี พวกลูกหมาก แหลก อ่าตัวลูกหมากแหลก หลวม ลูกหมากแหลกหลวม ตัวนี้เป็นลูกหมากคันชักคันส่ง นอกใน ตัวนี้เสียกันเยอะนะ อ่า ลองมาดูของใหม่ดูอ่ามาดูของใหม่ ของใหม่เดี๋ยวจะบอกข้อเสียดู ของใหม่ ของใหม่แท้ ตัวนี้ลักษณะหลวมอ่า
เปลี่ยนช่อก่อนตอน
อ่า ลองลองมาดูอ่ะ ลักษณะหลวมหลวมมากหลวม หลวมของใหม่ดูของใหม่ เทียบ ของใหม่จะแน่นโยกไม่ไป เนี่ยคืออาการช่วงล่างที่เกิดปัญหา ลูกหมากปีกนก ตัวล่างตัวนี้ก็คือส่วนสำคัญเนาะ อ่ะ ส่วนสำคัญ เป็นลักษณะนี้ ลูกหมากปีกนกล่าง ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าหลวมก็จะมีเสียงดัง เช็คได้ง่ายๆก็คือเราจะต้องโยกล้อดู เช็คได้ง่ายๆโยกล้อซ้ายขวาดูก็จะเห็นว่าลูกหมากตัวนี้ถ้าหลวมก็ ก็คือเสื่อมสภาพ อ่า อ่ามาดู
มากันโค้ง
ส่วนของลูกหมากกันโคลง อ่าลองหยิบลูกหมากกันโคลงมาอันหนึ่ง ลูกหมากกันโคลง อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ มันก็จะคือจะหยุด ใส่กับโช้คใส่ยึดกับโช้คกันโคลงไว้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นโช้คหลัง นั่นโช้คหลังก็ยี่ห้อมอนโลเหมือนกัน มอนโล อี โอ Spectrum ตัวนี้ที่ลูกค้าเปลี่ยนมานะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับหลักๆเอามาดูด้านหลังดูดิมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็กำลังถอดเลย เราลองดูช่วงล่างนิดนึง ว่าเป็นแบบไหนช่วงล่าง ประมาณลักษณะนี้ที่มันเกิดปัญหาเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวมีอะไรก็จะได้ บอกอีกทีหนึ่ง โอเค เอามาดูเพิ่มเติมนะลูกหมากลูกหมากแหลกตัวใน ที่มันเกิดปัญหามันจะดัง ดังเอามาดูใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยเนี่ยมันจะดัง มันหลวมดังแก๊ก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 อย่างนี้เนาะ ก็คือของใหม่เนี่ย เอาลองมาแกะดู ของใหม่ ของใหม่อ่ะมาเทียบดูขยับไม่ได้ละ แน่น คือลักษณะนี้นะ ก็คือฝากเช็คกันด้วย ส่วนของช่วงล่างอันนี้ปัจจัยที่สำคัญมาก ครับถ้ามันเกิดปัญหาก็อันตรายได้ ครับส่วนนี้ โอเค
ส่วนใหญ่เป็นอะไหล่แท้หมดเลย